ว่าไง
กินข้าวเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีหยังหลาย ตำบักหุ่งทอดสิ้น หิวข้าว บ่มีอารมณ์ ว่าบ่เว้าดีดอก อารมณ์บ่ดี หิวข้าวแฮง หิวข้าวจนสั่น ข้าวก็เหนียวเหนียวติดมือ ฟาดถิ่มเข้าป่าอยู่นี่ เจ้าแม่นหยังนี่ ไปเราไปหาดำนามาโลด ศูนย์ให้ข้าว ตำบักหุ่งก็คือแล่นลงท่งนี่ บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮาดอก อยากหยังก็กินไปก่อน ดีกว่าบ่มีกิน กินพอหายอยาก แซ่บๆ คือบ้านเฮามันบ่แซ่บแล้วเนาะ ข้าวติดมือ ศูนย์ ต้องหิวข้าว ข้าวก็ติดมือ บ่ปั่นแม่มันดอก อยากกินแซ่บๆ ไปกินบ้านเฮา อยู่นี่กินพอหายอยากไปก่อน สิไปกินแซ่บคือบ้านเฮามันก็บ่มีล่ะพี่น้อง ไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวหยังดำดำ แซ่บแต่ทอดสิ้นนั่นล่ะ ตำบักหุ่งหน่วยหนึ่งหน่วยละ 3,000 เป็นเงินบาทเฮาก็ 90 บาท จานนี้คันซื้อก็สิแม่นอยู่ระหว่าง 150 บาท บ้านเฮา ค่าบักเขือเคีย ค่าบักนาว บักหุ่งก็แข็งๆ
ข้าวเหนียวสมชื่อ
ข้าวก็เหนียว ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวสมชื่อ นึ่งก็เอาซึ่งนึ่ง หวดบ่มี นึ่ง 8 ชั่วโมงก็บ่สุก มันบ่มีอากาศขึ้น เอาผ้าไปฮองใต้มัน บัดนี้ฮองแล้วมันบ่มีอากาศขึ้น บัดนี้บ่สุก ข้าวก็เป็นเม็ดอยู่คือเก่า หาแนวไปเอาผ้าออก จั่งสุก สุกก็เป็นเละๆ ซะ
มันก็เป็นเรื่องหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันไม่ได้กินมันจะกินเขาแซ่บๆข้าวเหนียวไหม ติดมือคักเนี่ย ถ้าน่ะมันหมูเหลือเด่นเครื่องขวดแล้วก็เลยซ้ำนี่ล่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ตำหมูก็แซ่บ
ดีก็บ่ได้กิน สิถ้าไปกินอยู่บ้านเฮาจักยามใด ว่าสิเมียบ้านบ้านเฮาก็เป็นตาย้าน โคโรนา กองข้าวบ่มีก็เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงแล้วก็ไปใส่หม้อหุงข้าวบ่ได้อุ่นร้อนอยู่ตลอดเวลา ใส่กล่องมันเดี๋ยวเอามาอุ่นมันเย็น จำนี่แหละพี่น้องกินข้าวก็หิวข้าว พ้อกันคลิปหน้า เบิ่งมือเหรอ